เมื่อกี้สั่งมาม่าเซเว่น <laughs> มากินอาหารป่า จ้าเอ๋ เด็กๆ
เอ๊ะผมขอกินมาม่าด้วย
จะกินมาม่าเหรอมันเผ็ดนะ
ผมก็ไม่กลัวหรอกผมก็อยากฟังบ้างฟังฟังฟังบ้าง
ทำไมล่ะ หมวย ไปไหนคะ อ่างอาบน้ำส่วนตัว
โอ้ยไอ
อาบน้ำก่อนกลับบ้าน
ไม่ใช่เล่นน้ำ
เอาเล่นน้ำเหรอ
โอเคโอเค
โอเคโอเค เคโอเคโอ
ลงเรือเลย
พร้อมยัง
พร้อมแล้วลงเรือ
เอาสิ่งไม่แก้ผ้าเหรอ
ไม่อยากแก้ ไม่อยากเรือลง
โอ้น้ำใสดีจริงๆเลยตัดออกก่อนแป๊บนึงครับลูก
ครับ
ไหนดูสิไหนหมวยเอากันค่ะ
ครับ
โอ้ยตัวนี้ก็ครับครับทำอะไรลูก
ก็ไม่เป็นไรพ่อผมผมก็ขับได้ ยังครับ
<laughs> เอาเราจะไปกินข้าวนะเด็กๆเล่นเลย
เรือนี้เกียงเรานะ
ดูมัน <laughs> กินข้าวก่อนแม่ทำข้าวให้กินใช่ไหม เล่นอะไรคะสนุกไหมคะ
เมื่อกี้น้องพูดแรงถึงกันพูดเลย
เหรอค่อยๆพูดกันนะ <laughs> กิน อีด
มันไม่มีน้ำแล้ว
มาม่าต้มโค้งใส่ไข่ มันนะตัดหญ้าเสร็จ ถือว่าโอเคสองวันแต่ปลานี้หว่านเม็ดไอ เม็ดไอ ไม้สักไว้ เดี๋ยวจะมา ตัดใหม่ตัดทับมันแล้วค่อยดูว่าเบี้ยมันจะเกิดไหมเกิดก็ปล่อยไม่ต้องไม่ต้องไปตัดมันอีกทิ้งไว้ประมาณสักปี ค่อยมาดูกันใหม่ กล้วยเกิดขึ้นหมดแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกหลุมเกิดขึ้นเกือบทุกหลุมเลยกล้วย
ไม่ได้มองหนังดำน้ำสามรอบ
นะอ๋อ
รู้สึกนักประดาน้ำมัน
เด็กน้อย ไอตัวเปิดเลยตัวเล็กเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นนะ
นักประดาน้ำ
ต้องเรียกมันมาอยู่นี่ <laughs> โอเคกินข้าวก่อนดีกว่านะ ไม่ใช่ข้าวมาม่า
ถ้าดำน้ำห้ารอบ
ฮะ
แล้วก็
ดังน้ำห้ารอบ
กั้นหายใจ
โอ้ระวังนะ <laughs> ไข่ อันนี้ฟักทอง ฟักทองนี้ ปลูกเองในสวน วันนี้เราเอาบันไดมาเลย ไม่ได้ลงไปเก็บผักบุ้ง มีผลไม้ด้วยนะ อ่า แตงกวาอะไรนะแตงโมสวน อร่อย มะเขือก็มีเด้อขอบอก มะเขือน้อยมะเขือพวงอ่ะอยู่สวนเต็มเลย ครับ
พ่อดูตื่นไปลูก
บรรยากาศแบบนี้ หาได้ที่ไหน ที่นี่ไง บ้านสวนมุมมรรค ถ้าอยากมาก็มานะครับ ไม่ชวนนะบอกเฉยๆ อยากมาก็มา <laughs> ยินดีต้อนรับเสมอ